สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่ผมเนสเพชรยนต์เหมือนเดิมนะครับวันนี้มีรถมาอัปเดตอีกแล้วนะครับคันนี้นะใครเห็นแว็บแรกก็รู้เลยนะครับคันนี้เป็นรุ่นสุดพิเศษเลย Exclusive สุดๆนะครับเป็น Toyota Revo นะครับเป็น Prerunner ที อาร์ ดี นะครับ ต้องบอกว่าหายากมากและคันนี้นะเป็นเกียร์ออโต้ด้วย นะครับ เป็น Revo TRD-SPORTIVO นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับสีดำ Prerunner สี่ประตูพร้อมชุดแต่ง ที อาร์ ดี แท้จากศูนย์นะครับคันนี้เป็นรุ่นพิเศษเฉพาะของเขานะครับมันก็จะมี ที อาร์ ดี มันจะมีสองสีสีขาวกับสีดำ นะครับตอนนี้เราก็ได้เจ้าตัวสีดำเข้ามาเป็นเกียร์อัตโนมัติหกสปีดเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ ปี สิบเจ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโล นะครับฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนตัวนี้สวยๆเลยเป็นสี่ประตู Prerunner นะครับมี rack หลังคาชุดแต่ง ที อาร์ ดี แท้จากศูนย์ มี roll bar ด้านหลังนะครับกับบันไดด้านข้างก็มีให้นะครับคันนี้ก็ต้องบอกว่าหล่อๆเลย นะครับชุดไฟหน้าเป็นหลอด multi ปกตินะครับตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับตัดกับสีดำ นะครับโลโก้ก็เป็นโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆนะครับตัวรถเป็นสีดำเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอันนี้น่าจะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ขัดสีอะไรเลยนะครับ ส่วนด้านล่างก็มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะครับมันมีเฉพาะรุ่น ที อาร์ ดี อย่างเดียวนะครับไอตัวไฟตรงนี้ นะครับอันนี้เป็นตัดหมอกนะครับอันนี้มันเป็นชุดแต่งจากศูนย์เลยนะครับท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าชุดกันชนนะครับ แนบสนิทนะครับแล้วก็จะมีแบบ Aerodynamic ที่ลู่ลมนะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็ ตรงด้านหน้าใต้ป้ายทะเบียนก็จะมีโลโก้ ที อาร์ ดี อยู่นะครับอันนี้มันเป็นชุดแต่งของเขาโดยเฉพาะเลย นะครับเนี่ยโลโก้ ที อาร์ ดี คือมันเป็นรุ่นพิเศษนะครับใครที่อยากได้นะครับหรือกำลังมองหาอยากซื้อไว้สะสมนะครับก็คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรถคันนี้ก็ได้ผ่านการตรวจจากบริษัท Crew Inspection นะครับเป็นบริษัท ที่ตรวจสภาพรถยนต์มือสองนะครับว่าพร้อมขายไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับไม่มีกลับสีตัดแต่งตัวถังนะคันนี้ต้องบอกว่าสมบูรณ์จริงๆ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับดูแสงนะสีดำนี่จอดแบบแดดมันตกใส่นะครับ เงาแวบทั้งคัน นะครับ ล้อแม็กของเขามันก็เป็นลายใบพัดนะของ ที อาร์ ดี นะครับเป็นหกก้านหกรูร้อยนะครับ ยางก็เป็น Bridgestone นะครับดูเลอร์นะครับ เนี่ยพวกแม็กมันก็จะมีโลโก้ ที อาร์ ดี อยู่ นะครับตรงฝาปิดก็มี ที อาร์ ดี นะครับชุดช่วงล่างก็เดิมๆนะครับตัวนี้ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนแล้วก็ ไม่มีสนิม นะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับว่า รถเพิ่งเข้ามานะครับ พวกหมุดตัวยึดล็อกอะไรต่างๆ อยู่ครบหมดนะครับ เสา A เสา B นะครับ จะเห็นได้ว่าช่องประตูตรงกันเป๊ะ นะครับ เนื้อสีนี่สีเดียวกันหมดเลยนะครับ สามสีตรงนี้นะ จุดสังเกตอีกหนึ่งจุด นะครับ ว่ารถเราเดิมๆนะครับ คันนี้ก็เป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ ตรงปลายมีไฟเลี้ยว นะครับ โลโก้ Hilux อยู่ครบ ตัวรถเป็นสีดำเงานะครับ สวยจริงนะ มือเปิดเป็นโครเมียม นะครับ กระจกก็เป็นโตโยต้าแท้นะครับ เหมือนเดิมนะ รถบริษัทเพชรยนต์เราขายเน้น คุณภาพนะครับ นี่นะโหอย่างเงาเลยสีดำ ไม่มีรอยขนแมวเลยนะครับคันนี้นะ มีแค่รู้สึกจะมีแค่ตรงฝากระโปรงด้านหน้านิดเดียวนะครับ สติกเกอร์ ที อาร์ ดี อยู่ครบ นะครับ ตัว sport bar นะครับ ด้านหลังหรือว่า roll bar นะครับ ก็เป็นของเดิมจากศูนย์ ก็เขียนว่า ที อาร์ ดี นะครับ ไม่มีรอยเลย ซูมให้ดูใกล้ๆเลย แล้วก็ด้านบนก็จะเป็น ตัวสปอยเลอร์นะครับ มันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เบิกศูนย์อย่างเดียวนะครับ ข้างนอกไม่มีขายนะ ถ้ามีก็จะมีของแบบเลียนแบบนะครับ มันก็จะไม่สวยเนียนเท่านี้นะ อันนี้มันมาจากศูนย์ นะครับ พร้อมโลโก้ ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ แล้วก็เป็นลาย สีแดงๆเทาๆ นะครับ คือจริงๆเอกลักษณ์ของ ที อาร์ ดี มันจะเป็นดำแดง นะ มันจะเป็นดำแดงนะครับ คันนี้ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกคู่หน้า นะครับ ชุดคัสซีก็เดิมๆนะครับ ตัวทงตัวท่อไม่มีขึ้นสนิมเลยนะครับ ล้อยางอะไหล่อยู่ครบ นะครับ ต้องบอกว่าตัวรถบอดี้เดิมทั้งคันนะครับเนี่ยส่องเห็นเลขคัสซีครบทุกตัวเลย นะ บันไดด้านข้างก็ไม่มีแตกหักนะครับ รถสวยๆเดิมๆนะครับ คันนี้ก็มีกันชนด้านหลังนะครับ เป็นโอ้ยดงกล้วย ไม่ใช่กล้วย ต้นอะไรไม่รู้นะ มันห้อยลงมาเกี่ยวหัว นะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นเดิมๆนะครับ ชุดกันชนของเขาก็เป็น ที อาร์ ดี เหมือนกัน นะครับ เป็นสีแดง นะครับ ตัดสีดำแล้วก็ ประทับตาโลโก้ ที อาร์ ดี มานะครับ เล็กๆนี่ตรงนี้ นะครับ ของศูนย์นะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ หายากด้วยตัวนี้นะ ไฟท้ายก็เป็นหลอดไฟนะครับ แล้วก็โลโก้ Hilux Revo อยู่ครบนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียม นะครับ ตัวนี้มีกล้องมองหลังให้นะครับสำหรับตัว ที อาร์ ดี นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าดูไม่มีสนิมนะครับ รถเดิมมาก นะ ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันกิโลนะครับ ราคาหกแปดเก้า นะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับบริษัทเพชรยนต์เราได้นะครับ เรามีไฟแนนซ์นะครับ รองรับทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับ ลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะครับ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็แอดไลน์ใต้วิดีโอนะครับ หรือโทรเข้ามาถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ผมส่งรายละเอียดให้เพิ่มเติมนะครับ คันนี้ฝาทงฝาท้ายอะไรก็เดิมๆ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบหมด นะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ นะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ ใครอยากได้รถหล่อๆ ไปขับไว้ต่างอำเภอนะ โอ้สวยนะครับ นี่คันนี้ไม่มีฟิล์มนะครับ เดี๋ยวถ้าใครออกรถคันนี้ไปก็เดี๋ยวแถมฟิล์มไปด้วยนะ กระจกก็เป็นโตโยต้าแท้ ตรงนี้อาจจะมองไม่เห็น อ่านี่ นะครับ เป็นโตโยต้าแท้ทุกบานนะครับ ประตูก็เป็นเดิมๆนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบหมดนะครับ อยากเลาะดูตรงไหนผมเลาะให้ได้หมดนะครับ แล้วก็ภายในเขาจะตัดด้วยคาร์บอน Kevlar แท้ๆจากศูนย์นะครับ ดูนะครับ ดูงานนะครับ อันนี้มันมาจากศูนย์นะครับ มันเนียนอยู่แล้วนะ เราไม่ได้ไปติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ตัวเบาะของ ที อาร์ ดี ก็จะเป็นดำแดงนะครับ เป็นดำแดงแล้วก็ belt เป็นสีแดงนะ เห็นเห็น belt ไหม belt สี belt มันจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็บาร์ตรงนี้สองฝั่งเหมือนเดิมแล้วก็ด้านบนนะครับ ตัวเบาะเขาอาจจะเป็นเอกลักษณ์อีกเช่นกันนะ ตัว ที อาร์ ดี นะครับ มันจะเป็นเบาะดำด้ายสีแดงนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นผ้านะครับ เบาะคู่หน้ามันจะมันจะสลักเป็นโลโก้ ที อาร์ ดี ไว้นะครับ คันนี้ราคาไม่แพงนะครับ หกแปดเก้า นะ เนี่ยเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะนะครับ เดี๋ยวเบาะคู่หน้าเนี่ยมันจะมีโลโก้ ที อาร์ ดี นะครับ มันจะอยู่ตรงด้านล่างนี่นะครับ มันจะปั๊มลงไป ที อาร์ ดี นะครับ สวยๆนะครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับ คันนี้ก็จอวิทยุก็ต้องบอกว่าเป็นจอวิทยุตัวท็อปนะครับ เป็นจอวิทยุตัวท็อป เพราะว่ามันกำลังกระดกได้นะ หน้าปัดเรือนไมล์เดิมๆนะครับ แล้วก็จอเนี่ย จอมันเป็นจอวิทยุตัวท็อปของ Toyota นะครับ มันพับกระดกขึ้นได้นะ เสียงดีนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ใส่แผ่นได้ เพราะว่าเวลามันกระดกจอออกมา มันมีช่องใส่ ดี วี ดี อยู่ข้างในนะครับ แอร์ก็เป็น manual นะครับ ก็มี speed พัดลม สี่ speed นะครับ ความเร็วทิศทาง และด้านล่างก็เป็น power outlet สองช่องนะครับ หัวเกียร์นี่อย่างเท่เลยนะ เป็นคาร์บอนนะครับ เป็น Kevlar แท้เลยนะครับ มี Eco Mode และ Power Mode นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก speed มันก็จะเหมือนในตัว Fortuner นั่นเองนะครับ เพราะว่า Revo อ่ะตั้งแต่ปีอ่าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อะไรขึ้นมา มันเป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับตัว Fortuner นะครับ พวงมาลัยก็เป็นหนังสามก้าน multifunction นะ แต่เป็นด้ายแดงนะครับ ให้ความสปอร์ตของ ที อาร์ ดี นะ เป็นด้ายแดงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องนะครับ เมื่อสักครู่ถ่ายรูปไป คันนี้ก็มีน่าจะมีอ่ามีแกะฝาโปรงครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะทำอะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่าโครงสร้างตัวรถอยู่ในสภาพเดิมหมด นี่นะครับ ก็เป็นห้องเครื่องของเจ้า Revo ที อาร์ ดี ปี สิบเจ็ด สีดำ สวยๆ คันนี้นะ แผ่นกันความร้อนแผ่นเดิมนะครับ ด้านบนก็เดิมๆเลยนะ รถถือว่าใช้ถนอมใช้น้อยนะครับ คันนี้นะ นะครับ มีแต่รู้สึกจะมีแค่นั้น น่าจะแกะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะทีเดียวอะนะครับ เนี่ยดูจากหัวน็อต นะครับ ยังไม่ทันได้ไขเลยมั้งครับเนี่ยน็อตเดิมๆนะ ฝาโปร่งเดิมโตโยต้า นะครับ ปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส เดิมหมดนะครับ แล้วก็ชุด catalytic ยังอยู่เกียร์ลูกใหญ่ นะครับ ฝาเครื่องยนต์ไม่มีเปิด นะครับ ไม่ไม่มีซีลอะไรแลบๆออกมานะ เพราะว่ารถคันนี้เดิมเลย น้ำยาหล่อเย็นก็ชมพูปิดเลยของโตโยต้าเลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ นะครับ คานไงตัว อาร์ อยู่ครบ นะครับ ส่องลงไปได้นะเห็นหมดทุกอย่างเดิมหมดนะครับ นี่ก็เดิมๆฝั่งนี้ตัว L นะครับ แบตเตอรี่ก็เป็นแบตน้ำของยูซ่านะครับ ลูกใหญ่พอสมควรนะ นะครับ ห้องเครื่องสะอาดเนียนๆนะครับ แผ่นเพจเดิมนะครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบ นะครับ ตัวนี้นะเนี่ยน็อตฝั่งนี้มีนิดนึงอะครับเนาะผมก็ให้ดูแจ้งกันตรงๆนะครับ รถอาจจะมีเก็บเคยเก็บงานมาบ้างนะครับ อันนี้บริษัท ที่เขาตรวจรถยนต์มือสองนะครับ Good Inspection ที่ผมแจ้งไปนะ เนี่ยเวลาเราเข้าไป search คันนี้เราพิมพ์ทะเบียนรถคันนี้เข้าไป มันก็จะขึ้นข้อมูลทั้งหมด ของรถคันนี้เลย รถบริษัทเราตรวจทุกคันนะครับ เรามี Chic Inspection แล้วก็ Good Inspection นะครับ เป็นบริษัทตรวจรถยนต์ used car นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับ ก็สบายใจได้นะครับ เรื่องโดนย้อมแมวไม่มีแน่นอนการันตียินดีคืนเงินครับ นะครับ ก็ฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Toyota Revo Prerunner ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ ปี สิบเจ็ด นะครับ ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ เนสเพชรยนต์นะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก ครับ สวัสดีครับ